สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีทุกคนเลย กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ DreamTV เนาะวันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่ของเกมเศรษฐีกันนะครับ อีเวนต์ประจำวันศุกร์นะครับที่ สิบเก้า สิงหาคมเนาะ อีเวนต์นี้นะครับอ่าเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ ตัวละครที่มาใหม่อ่า ที่เหมาะสมที่จะเล่นกับแผนที่ถ้ำน้ำแข็งนั่นเอง นั่นก็คือ อะไรเอ่ย เรามาดูกันก่อนเนาะชื่ออะไรผมไม่รู้กราเซลนะครับ นั่นก็คือกราเซล ผมจำได้ละ เมื่อกี้แอบไปอ่านมานิดนึงนี่นะครับ มีกราเซลแบบธรรมดาแล้วก็ อ่าธรรมดาแล้วก็แบบดาร์กกราเซลนะครับ มาดูที่กราเซลแบบธรรมดากันก่อนนะครับ จี้ของกราเซลแบบธรรมดาบอกว่าเมื่อตกยังจุดคริสตัลน้ำแข็งนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำลายน้ำถ้ำน้ำแข็งเอานะธารน้ำแข็งนะครับ ที่เราสร้างไว้เนาะหรือว่าที่ใครก็ได้ที่สร้างไว้ที่มันเป็นธารน้ำแข็งนะจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำลายได้ทันทีนะครับ ส่วน skill บอกว่าทุกครั้งที่ผ่านจุดเริ่มต้นนะครับ จะได้รับเงินเดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากตาที่สามจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นี่เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกับตัวละครอะไรก็ได้เนาะ ดูจี้แนะนำ อ่าฮะ ต่อไปดาร์คกราเซลนะครับ ดาร์คกราเซลจี้บอกว่าเมื่อตกยังจุดคริสตัลน้ำแข็งนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายธารน้ำแข็งได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเนาะ ส่วน skill นะครับ เมื่อถึงพื้นที่พิเศษนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนธารน้ำแข็งที่จะสร้าง อีก สอง จุดนะครับ โอเค แต่ skill ไม่เหมือนกันเนาะ กา กราเซลเนี่ย skill จะผ่านจุดเริ่มต้นจะรับเงินเดือนนะครับ ส่วนดาร์คกราเซลเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ตกยังพื้นที่พิเศษนะครับ ก็คือที่สามารถสร้างน้ำแข็งได้เนาะ อืม จะมีโอกาสสร้างน้ำแข็งเพิ่มได้อีกสอง สองชิ้น <laughs> นะครับ เอ่อ สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอเค วิธีการหานะครับ ผมไม่รู้นะ ประกาศยังไม่นานนะครับ ประกาศในนี้เป็นเก่าอยู่เนาะ แต่ว่าผมดูจากอันนี้แล้วนะครับ มันแลกตรงนี้นะครับ ได้ นี่ผมได้แล้วครบแล้ว อันแรกนะ กราเซลแบบธรรมดานะครับ อันนี้ผมไปเปิดจากแพ็กการ์ดพิเศษของกราเซลนะครับ ได้จากร้านค้าเลย สุ่มนะครับ นี่นะ ตรงนี้เออเลย ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมสุ่มไปประมาณ สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้งก็ประมาณ หกร้อยเนาะ หกร้อยเพชรแล้วนะครับ หกร้อยเพชรแล้วก็ได้มาอย่างที่เห็น นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแลกเนาะ หาให้ครบ ผมว่าไอ้ที่หาออกยากที่สุดน่าจะเป็นการ์ดใบเนี้ย นะครับ แต่ว่าการ์ดผมเต็มอยู่ เดี๋ยวผมไปขายทิ้งก่อน ไปขายการ์ดทิ้งหรือว่าไปอัพดีวะ อัพเกรดดีไหม เอ่อ เดี๋ยวนะครับ อัพการ์ด อัพไปเลย อือหือไม่เครียดติดคูณสองให้กันเลยนะ เอาอีกอันนึง โอ้โห เขี้ยวสุดๆแค่สิบเก้าเองเหรอ อ๋ออีเวนท์ที่แล้วนะผมไม่ได้ทำคลิปลงเนาะต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่ามีกิจกรรมเยอะมากนะครับปีหนึ่ง เนี่ยแบบว่าโอ้โหกิจกรรมแน่นนะครับเลิกเลิกกิจกรรมก็ดึกดื่นแล้วน้องก็ไม่ได้ทำกิจกรรมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ อืม ก็สำหรับใครที่รอคอยนะครับคลิปที่แล้วนะผมตามหาแล้วครับเสียไปประมาณ อ่าเจ็ดร้อยเพชรนะครับแต่ก็หาไม่เจอเนาะไอ้กล่องบินที่ติดคริสตัลนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีที่คอยติดตามกันนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงนะโอเคอีเวนต์นี้ก็มาทำคลิปลงมีเวลา นิดนึงนะครับก็มาทำคลิปลงให้ดูกันแล้วกัน อ่ะต่อไปไปสุ่มกันเลยดีกว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ละ หกร้อยแล้วใช่ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเราจะพอก็ต่อเมื่อ สองพัน นะ ไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วยังมีโอกาสได้นี้อีกนะครับเนี่ย ไอ้กล่องนี้นะครับอืมสุ่มไปอีกโอ้ทำไมเต็มเร็วจังวะ อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ ก็ไม่ไม่เอาแล้วนะ โอเค ติดเถอะ อือหือสิบเก้าอีกแล้วนะครับช่างมัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมรู้อย่างเดียวก็คือการเปิดไอ้แพ็กเกจพิเศษนี้นะครับ นอกนั้นผมไม่รู้แล้วนะ อ่าไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเราซื้อไอ้แพ็กการ์ดนี้นะครับก็จะได้แพ็กการ์ด อ่าแถมหนึ่งแถมฟรีหนึ่งอันเนาะแพ็กการ์ดของกาเซล ซึ่งผมซื้อไปประมาณเท่าไหร่แล้วอะ เนี่ยมันจะแถมฟรีตรงนี้นะครับ งานสักครู่ครับเดี๋ยวนะ โอ้ยอะไรกันเนี่ย เน็ตผมหลุดนะครับรอสักครู่นึง เอาซะงั้น มามาใหม่ เออ อีเวนต์นี้จะว่าง่ายไหมมีเพชรก็ทำทำไปครับถ้าไม่มีก็ ก็ข้ามไปได้เลยนะครับอีเวนต์นี้เนาะ ผมว่ามันเปลืองเพชรอยู่อะหายากอะไอดาบ A น่ะ ไม่ใช่เงานะครับที่เป็นรูปดาบเลยนะ A นั่นนะ หายากสุดๆไปเลยนะผมเปิดไปทั้งหมดพันเพชรแล้วนะประมาณพันหนึ่ง เก้าร้อยเพชรเก้าร้อยเพชร มา เรามาดูไอ้ที่เหลือกันดีกว่าว่าเราจะได้ไหมครับ แพ็คแถมมานะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ ปึ๊บ อ่า ได้เป็นเงานะครับ การ์ดเต็มอีกแล้ว เอาไงดีอะ อัพอีกไหมเอาอะไรอัพเอานี่ไง อ่าผมว่าเราไป แลกอันนั้นดีกว่านะครับ ไอ้กล่องนะ อีเวนต์การเล่นกันนะครับ ชนะแบบ triple แบบไลน์หรือว่าแบบ tourism นะครับ จะได้แพ็กการ์ดเนาะ ถ้าแบบไลน์เนี่ยจะได้เงาดาบน้ำแข็งของกราเซล A นะครับ อืม การเล่นก็เล่นครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็น สองหมื่นทอง เล่นครั้งที่สองเป็นสิบเพชร ครั้งที่สามเป็นเงาของกราเซล A นะครับ ครั้งที่สี่เป็นชุดการ์ดพรีเมียมเนาะ ครั้งที่ห้าเป็นเซรี่นะครับ เอาไว้มาอัพเนาะ โอเค ไปแลกกล่องนั้นให้หมดเลยดีกว่า โอ้นี่ไง อันนี้เป็นกล่องพิเศษนะครับ ประกายผึก อันดับพิเศษ อันนี้แบบธรรมดาเนาะ อันดับพิเศษ แต่เมื่อกี้เป็นประกายผึกนะครับ อันนี้กล่อง โอเค โอ้อันนี้เยอะมากเลยนะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยหายากมากเลย ไป ไปอีกรอบก็แล้วกัน สาธุขอให้ได้ขอให้โดน ไม่ได้นะครับ พอละ พันหนึ่ง ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ อีเวนต์นี้ <laughs> บอกเลยเปลืองเพชรเปล่าๆนะครับ ตัวละครก็ไม่ได้โหดอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นได้เล่นดาบน้ำแข็งอะไรนะครับ โอเค โอเค เรามาเปิดแพ็คที่เหลือกันดีกว่า เต็มอีกแล้วอะ แลกแม่งเลยไหมเนี่ย แลกเลย นี่ไง เอ่อ อัปเกรดอะไรอีกดี นี่ไง มายี่สิบต้องเต็มอ่ะ เออ มันต้องมีอย่างนี้บ้างสินะ อ่ะ นะครับ มาดูเปิดแพ็กการ์ดที่เหลือเนาะ หมดละ ชึบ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  ผมสุ่มไปประมาณ โอ้โห พันสองร้อยเพชรแล้วนะเนี่ย ไม่ได้เลยอะ น้ำแข็งอีกแล้วไม่เอา เงาอีกแล้วอ่ะ ดาบธรรมดา น้ำแข็งอีกแล้ว สองซองสุดท้ายแล้วนะครับ ดูซิเราจะได้ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิด ดาบเอเถอะ อ้าว ไม่ได้นะครับ ตกลง หมดละ พอละ นะครับ อีเวนต์นี้ก็ผมรู้แค่วิธีเดียวก็คือการเล่นนะครับ แล้วก็ การเล่นจากอีเวนต์นี้ครับ ก็จะมีโอกาสได้ชนะแบบลายนะ เป็นเงาของดาบน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เลขครั้งที่สามจะเป็นเงาของกราเซล A เนาะ อืม แค่นี้แหละ โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็เพื่อนๆที่ตามหาก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะ ขอให้เปิดแบบแค่กล่องสองกล่องก็เจอครบทุกใบนะครับ โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ